สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อู่สมบุญนะครับ อู่รถเกี่ยวข้าวสมบุญพัฒนานะครับ โอ้ ทีมงานเยอะแยะไปหมดเลยครับ คันนี้ก็น่าจะทำกาวนานะครับกาวนา น่าจะแต่งเองครับ ทางอู่ทำกาวนาเองนะครับ ไม่ต้องตามพ่อนะ คันนี้น่าจะเพิ่งต่อเสร็จนะครับ เอาไปลงงานลงมานะครับนี่ เลอะโคลนมาเลยครับ อันนี้เพิ่งต่อเสร็จเหรอพี่
นะครับ
เพิ่งต่อเสร็จใช่ไหม
ไป test งานมาครับ
เอาไป test งาน อ๋อ test ก่อนส่งเลย
ก็ลูกค้าอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อครับ อื
ไล่เดี๋ยวเขาจะขึ้นที่สามไม่ได้เก็บรายละเอียดให้เขา
ม อ๋อ จะขึ้นอีสานนะครับคันนี้ลูกค้าอยู่ เอ่อ นครสวรรค์นะครับ ใกล้ๆตรงนี้ คันนี้กี่ล้านพี่
นี่สองสามห้าครับ
โอ้สองสามห้า ปีสองพันยี่สิบสอง
หันข้างหน่อยอะ
โอ้โห เงา เลดเงาทั้งคันเลยครับ
มีแล้วมีแล้ว
โอ้โห แสบตาเลยครับท่านผู้ชม คันนี้เหลืออะไรบ้างพี่ ตั้งกำมนา
ครับ
โอ้ เหลือกำมนาอย่างเดียว
พอเร่งเครื่องหน่อย เร่งเครื่องนิดนึง
เครื่อง เจ ไฟ ใช่ไหมครับ
เร่งเครื่องหน่อย อ๋อ
โอ้โห
ติดเครื่องหน่อย ติดเครื่อง อ้าว นี่ เออ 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 เองเอง อะไรนะ
อย่าไปใกล้ลูกมันนี่ เดี๋ยวพี่เขาลองเขาอะไรมันจะโดนอย่าไปใกล้หรอก อันนี้คือทางอู่ตั้งเองเลยใช่ไหมครับโอ้โห
อ๋อ
อันนี้อูรถเกี่ยว
ทางอู่ตั้งเองไม่เหยียบขาพ่อทำไมลุง
อันนี้อูรถเกี่ยว
เดี๋ยวขอพื้นที่หน่อยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเขาจะลองแล้วไป ห่างๆเลยนะลูกไป
เครื่องคนเดียวเลยมั้ง
วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อู่สมบุญนะครับ สมบุญพัฒนานะครับ นครสวรรค์นะครับ อำเภอบรรพตพิสัยนะครับ
ไม่ได้
ใหม่ สองพันยี่สิบสอง ครับ
มันร้อน
โบคู่นะครับ โบคู่
หน้า นะ มันเย็นอะไรอย่างนั้น น้ำมันหลวมไหมวะเดี๋ยวเห็น เห็นไหม ไหนออกนี่แหละ เอาเครื่อง
กำลังเช็คนะครับวันนี้เอาไปลองงานนะครับของใหม่
เอาเข้าร่มมาละ เอาเข้าเหรอสบายไป ฮะ สบายไป อะไรเนี่ย ดินนี่ไง เออ
ยิงขึ้นมายังอะไร
ขึ้นมายังอะไรไม่เหรอวะ พัดขึ้นมา ขนาดนั้นเลยนะ เครื่องมันแรง พัดขึ้นมาข้างบนนี่เด้ ง่วงนอนเลย เลิกกี่โมงนะเมื่อคืนอ่ะ
นะเพิ่งเคยเห็นนะปั๊มปั่นหน้าคันคันแรกวะ
ทำมาหลายคันแล้วครับ
ทำหลายคันแล้ว
แต่ระบบใหม่
โอ้ เดี๋ยวขอชมปั๊มปั่นหน้าหน่อยครับ โอ้ยตัวนี้ปั๊มปั่นหน้าครับท่านผู้ชม เพิ่งไปลองมานะครับ เพิ่งไปลองมา
ปั๊มมีปัญหาก็ใส่โซ่ได้เลย โซ่เกาะยาวเลยใช้ลงสายพานได้
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ปั๊มมีปัญหาเกาะโซ่ได้เลยครับ แก้ไขแบบเร่งด่วน นี่ไม่ธรรมดานะ
มีปัญหาก็เกี่ยวได้
โอ้ มี ยิงลมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับยิงลม
อันนี้ตัว ตัวไหนอะตู้อ่ะ
มี มี safety
อ๋อ
safety เวลาระบบลมมีปัญหาก็สับ manual ได้
สับเอาเมนวลเอาเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ต้องทำแบบนั้นเลย
สับได้ทันทีเลย
อ่าแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที
ไม่ว่าจะเป็นตู้แอร์ก็จะมี
ครับ
อันเกียร์ฉุกเฉินให้ครับ
อืมเขาจัดระบบได้ดีมากครับท่านผู้ชม
ระบบลมมีปัญหาก็เกี่ยวได้
อ่าระบบลมมีปัญหาก็เมนวลเลย ระบบปกติ ของรถ อันนี้ก็ถ่ายข้าวก็ร้อยแปดสิบองศา เนาะ
ครับมีอะไรเปลี่ยนทุกชิ้นครับ
มีอะไรเปลี่ยน ปั๊มใหม่
ทำใหม่
ห้องใหม่ ปั๊มใหม่ห้องใหม่เนาะ
ตอนนี้ตัวเดินแมงป่องครับ
อืม
ลูกค้าสั่งเป็นแมงป่อง
อ๋อ
แล้วแต่
แล้วแต่ลูกค้าสั่งโอเค
ลูกค้าจะสั่ง
เครื่องก็เชียงกงใช่ไหม
ยังคงครับ
ครับผมโอ้โบคู่ด้วย อันนี้คือสองล้านสามนี่ราคาโบคู่ ราคาปั่นหน้า
ครับ ปั่นหน้าต้องเพิ่มหน่อย
ผมต้องเพิ่มไปอีก
ครับต้องปั่นเสริม
จาก จากสองล้านสามอีก อ๋อ
เพิ่มนิดหน่อย
เดี๋ยวมาชมโบคู่นะ ดูการวางระบบนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โบยังขัดเงานะ <laughs> โบยังขัดเงาเลยครับ โอ้โห
ลายเปลี่ยนได้ทุกชิ้นครับ
อืม อันนี้ก็เหลือแค่ แต่งกวนานิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม จัดจริงๆ ไปลงกี่ไร่มาครับนี่ลง
ไป ลองงานมาประมาณสักสามไร่ครับ
ข้าวปังเนาะ
ก็ปังครับ
ข้าวปัง
นาลงหน่อย
นี่ก็ลูกชายเท่าแก่เนาะ ครับผมโอ้ สวยครับท่านผู้ชม เรียกอะไรเลดมิลเลอร์ทั้งหมดเนาะ
ครับสามศูนย์สี่แท้ครับ
สามศูนย์สี่แท้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม
ไม่มีสนิมครับ
อืมนี่ ของเขาดีจริงๆนะครับดี อ่าใช้ แบบพับหมดเลยนะครับ
ครับ
เลดนี่พับ
ไหนมีปัญหาถอดมาเปลี่ยนได้เลย
อ่า พับอันดีจะได้แข็งแรงนะครับใช่ไหม
ลดลดการเชื่อมครับ
ครับ
แล้วก็ลดการแตกร้าว
อ่าใช่ พับแล้วใส่น็อตด้วยครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เชื่อมเท่าไหร่ ใส่น็อตเอายึดน็อตเอา อย่างอุ้มถ้าพับมันก็จะแข็งแรงไปอีก
ครับ จะอัตเลสเขาไม่ค่อยเน้นเชื่อมครับ
ใช่ใช่ อ่า
เดี๋ยวจะแตก
ครับ
เวลามันรถสั่นสะเทือนครับ
ถ้าโค้งๆเลยมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ครับ
ต้องพับเอาเป็นเหลี่ยม
เป็นเหลี่ยมก็เพื่อที่จะให้แบบมันเบาขึ้น
อืม
โดยที่เราแบบไม่ต้องเชื่อมกระดูกกลางอุ้มอะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่
ลดการเชื่อมลงให้เยอะที่สุดประกอบเร็ว
ใช่ มันก็จะแข็งในตัวเลย
ใช่ครับ แข็งอยู่แล้วครับ
ครับ
งานพับ
ครับ
ไปยืนเหยียบนี่สบายไม่มีดุ้งเลย
โอ้นี่ มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหม
ครับ บางแต่แข็งครับ เบา
อ่า มีที่นี่ที่เดียวนะครับท่านผู้ชม ก็ตัวนี้แมงป่องหมดเลยเนาะ ทั้งโซ่ทั้งอะไร
โซ่ไม่ใช่แมงป่องครับเขาสร้างแต่ตัวเดินอย่างเดียว
อ๋อ ตัวเด่นอย่างเดียว
โซ่เป็นเหย้า
โรลเลอร์ อ๋อ เป็นยาว อันนี้ก็
ต่อแต่ยกสี่มาไล่เลย
แถวแถวอู่เนาะ แถวแถวอู่ เดี๋ยวจะลงนาปีนะคันนี้ ไปลงแถวไหนครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันลูกค้าจะไป
อีสาน อ๋อ อันนี้ส่งเขาวันไหนครับ วันนี้
ก็วันนี้เลย
อืม ก็หมดอู่แล้ว อันนั้นก็เหลือแค่รถบิ้ว
กำลังขึ้นใหม่
โอ้เดี๋ยวไปชมรถที่กำลังขึ้นใหม่นะครับ
ลองดูโครงสร้างการทำ
อ่า ไปดูโครงสร้างการทำนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ของอู่สมบุญนะครับ สมบุญพัฒนา เป็นอู่ที่โอ้โห ชื่อดังครับ ชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกัน ใช้ดีใช้คล่องนะ สุดจัดจริงๆครับ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ